รู้กันหรือยังผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เตรียมตัวจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเพิ่มในปีหน้า สำนักงานประกันสังคมเตรียมตัวที่จะปรับใช้สูตรใหม่ในการคำนวณเงินสมทบแบบขั้นบันได โดยจะแบ่งเป็น สาม ระยะนะคะ ระยะที่ หนึ่ง ก็คือช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ช่วงที่ สอง ก็คือช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และระยะที่ สาม นะคะ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นไป และการปรับปรุงในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการขยับตัวเพดานขั้นสูงนะคะ ที่ใช้ในการคำนวณเงินสมทบ นั่นก็แปลว่าถ้าใครที่มีรายได้สูงขึ้น ก็จะต้องส่งเงินสมทบเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนี่ยจะมีเพดานค่าจ้างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเงินสมทบสูงสุดที่ต้องจ่ายเข้าก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โดยการปรับสูตรใหม่ในครั้งนี้ เพดานของค่าจ้างสูงสุดในระยะที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ระยะที่สองจะอยู่ที่ สองหมื่น บาท และก็ระยะที่สามสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทค่ะ ถึงแม้เราจะต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มนะคะ แต่ว่าสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน หก กรณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพเสียชีวิตว่างงาน หรือว่าเงินบำนาญชราภาพก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ จากเดิมนะคะ ถ้าใครส่งเงินประกันสังคมมานะคะ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพ ซึ่งเราก็จะนำค่าจ้างนะคะ หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยมาเฉลี่ยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สามพัน นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าปรับเป็นสูตรใหม่ระยะที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทเลย ระยะที่สองก็ได้ สี่พัน แล้วก็ระยะที่สามก็จะได้ถึง สี่พันหกร้อย บาท ใครคิดว่าการปรับสูตรใหม่นี้ดีหรือไม่ดียังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ